แนวข้อสอบวิชาการศึกษาชุดที่ 8 แบบเน้นๆนะครับ ข้อ 141 บทบาทของครูในการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน คำตอบคือผู้ส่งเสริมช่วยเหลือนะครับ ข้อ 142 บทบาทของผู้ให้คำปรึกษาที่ควรใช้ตามความจำเป็นคือข้อใด คำตอบคือผู้ชี้แนะแนวทางนะครับ ข้อ 143 ครูสามารถนำความรู้ด้านการแนะแนวไปบูรณาการการเรียนการสอนด้วยวิธีการใด คำตอบคือนำข้อมูลและการสังเกตพฤติกรรมมาช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ข้อ 44 การสอนแบบนิรนัยมีลักษณะตรงกับข้อใด คำตอบคือตรงกับการสอนจากส่วนรวมไปหาส่วนย่อยนะครับ ข้อ 145 สื่อประสบการณ์ตามรูปแบบของเอ็ดการ์เดลมีลักษณะเป็นรูปธรรมมากที่สุด คำตอบคือประสบการณ์ตรงนะครับ ข้อ 146 ความสามารถเข้าใจในเรื่องของนามธรรมเกิดขึ้นในช่วงวัยใด คำตอบคือในช่วงอายุ 11-15 ปีนะครับ ข้อ 147 แรงจูงใจข้อใดที่สนับสนุนการศึกษาตลอดชีวิต คำตอบคือการพัฒนาตนเองนะครับ ข้อ 148 ข้อใดมีความหมายสอดคล้องมากที่สุดกับคำว่าผู้เรียนสำคัญที่สุดในการจัดการศึกษาต้อง คำตอบคือคำนึงถึงวิธีการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับเด็กแต่ละคนนะครับ 149 ในการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางในการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการสู่พหุปัญญา ผู้เรียนจะพัฒนาปัญญาพิเศษของผู้เรียนแต่ละคนได้อย่างไร คำตอบคือให้ผู้เรียนได้แสดงปัญญาพิเศษของตนเองร่วมกับครูในขณะจัดการเรียนรู้นะครับ ข้อ 150 กลุ่มประสบการณ์นิยมเป็นแนวคิดพื้นฐานทางด้านปรัชญาของกระบวนการเรียนรู้ใด คำตอบคือแบบกระบวนการแก้ปัญหานะครับ ข้อ 151 แนวทางการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการสู่พหุปัญญา มีขั้นตอนในการจัดการเรียนรู้ที่แตกต่างจากแนวทางในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญรูปแบบอื่นๆอย่างไร คำตอบคือมีขั้นตอนในการแสดงพหุปัญญาของนักเรียนทุกคนนะครับ ข้อ 152 หากคุณต้องการกระตุ้นความสนใจของนักเรียนโดยการใช้การเล่นเกม การแข่งขันตอบปัญหา ควรเลือกใช้ข้อใด คำตอบคือ ทีมเกมทัวร์นาเมนต์หรือว่า TGT นะครับ ข้อ 153 วิธีการจัดการเรียนรู้ในข้อใดที่ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความหมายและสัมพันธ์กับชีวิตจริงมากที่สุด คำตอบคือการแบ่งกลุ่มทำงานตามความสนใจนะครับ ข้อ 154 การเขียนเรียบเรียงเนื้อหาสาระสำคัญลงสู่เนื้อหาสาระรายละเอียดเป็นหลักการเขียนรายงานวิจัยตามข้อใด คำตอบคือความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะครับ 155 ข้อใดคือจุดประสงค์หลักที่จัดแหล่งเรียนรู้หรือสร้างแหล่งเรียนรู้ขึ้นภายในโรงเรียน คำตอบคือเพื่อเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ได้สะดวกและรวดเร็วนะครับ 156 ลักษณะการเรียนรู้แบบใดส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าใจตนเองมากที่สุด คำตอบคือการเรียนรู้และกระบวนการเรียนรู้ของตนนะครับ ข้อ 157 หลักการจัดการเรียนรู้แบบกระบวนการแก้ปัญหาช่วยพัฒนาความคิดของผู้เรียนอย่างเป็นขั้นตอนโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เปรียบได้กับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาใด คำตอบคือหลักอริยสัจสี่นะครับ 158 แนวคิดสำคัญของการจัดการเรียนรู้แบบที่เน้นการปฏิบัติข้อใดถูกต้อง คำตอบคือเป็นการจัดกิจกรรมลักษณะกลุ่มปฏิบัติการด้วยประสบการณ์ตรงจากการเผชิญสถานการณ์จริงนะครับ 159 กิจกรรมการเรียนรู้ข้อใดที่มุ่งให้ผู้เรียนได้คิดวิเคราะห์สร้างประสบการณ์เพื่อความเข้าใจ คำตอบคือกิจกรรมที่ผู้เรียนลงมือปฏิบัตินะครับ ข้อ 160 แนวคิดสำคัญของการจัดการเรียนรู้ตามรูปแบบกระบวนการแก้ปัญหาคือ คำตอบคือการนำปัญหามาใช้ในกระบวนการเรียนรู้นะครับ แล้วพบกับแนวข้อสอบวิชาการศึกษาในชุดที่ 9 แบบเน้นๆต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ